เพื่อนๆครับณปัจจุบันวันนี้เนี่ยครับวงการวินเทจบ้านเราเนี่ยถือว่าเงียบมากเลยนะครับเงียบแบบ โอ้โหแบบสุดๆไปเลยนะเพื่อนๆนะสังเกตจากอะไรรู้ไหมฮะไอของที่แบบ ราคาหลักหมื่น 20,000 30,000เนี้ยค่อนข้างออกยากนะครับสาเหตุที่มันเงียบมันก็มีนะว่าพ่อค้าส่วนใหญ่หรือว่าคนที่เล่นเสื้อยืดส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ จะเอาไปขายต่ออีกทีนึงนะฮะโดยที่หวังว่าจะไปขายกับคนที่เป็นชาวญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมอะจากปากคนญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะถามว่ามันจริงๆมันไม่ 100% นะแต่ว่าคนญี่ปุ่นตอนเนี้ย ถ้าเทียบกับ2ปีที่แล้วนะต่างกันเยอะมากต่างกันกับตอนที่ญี่ปุ่นมาบุกไทยแบบเยอะๆต่างกันเยอะมากเพื่อนๆต่างกันเยอะมากจริงๆดังนั้นเนี่ยตลาดฝั่งบ้านนู้นผมคิดว่ามันใกล้ที่จะล้มลงมาแล้วใกล้ที่จะพังลงมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีของทะลักเข้ามาบ้านเราอีกแน่นอนเพราะว่าญี่ปุ่นก็เสนอมาขายผมทาง inbox เยอะมากเหมือนกันผมคิดว่าใกล้ถึงจุดแล้วนะฮะ ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวครับเพื่อนๆเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าที่วินเทจมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นมาไม่รู้กี่ wave แล้วนะจะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงแต่เหตุผลที่จะมา support ในอนาคตว่าประเทศไหนชาติใดหรือว่าเงินเม็ดเงินจากตรงไหนที่มันจะทำให้ ราคาวินเทจขึ้นสูงได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะมาจากอะไรยังไม่มีเหตุผลมา support แต่ว่าถึงเวลาเราจะรู้ตัวกันอีกทีนึงก็คือแม่งมันแพงแล้วแล้วกูก็จะซื้อ นะพอมันลงกูก็จะขายแล้วก็จะขาดทุนมันจะเป็นวนๆอยู่ประมาณเนี้ยนะครับและที่แน่นอนนะครับผมแอบเห็นนิดนึง คนไทยเรานี่แหละ เป็นคนที่ซื้อดีที่สุดในโลกผมมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นนะ มันยังกลายเป็นว่าตอนเนี้ยผมก็ยอดขายไม่ได้ลงเยอะแต่ว่ากลายเป็นคนไทยเนี่ยที่มาซื้อดีซื้อง่ายแล้วก็ตัวถูกๆบางๆเบาๆเนี่ยไปกันเยอะเหมือนกับเราเซ็ตฐานขึ้นไปแล้วคนที่ซื้อราคา 2,000 3,000 วันเนี้ยก็คือคนที่ซื้อราคา 10,000 20,000 30,000 หรือหลักแสนในวันข้างหน้านั่นเองนะครับมันก็จะวนๆกันอย่างนี้แหละครับตอนนี้ก็จะมีมือเก่าจะมีคนที่ซื้อหนักซื้อแรงตอนนี้ทุกวันหนึ่งเขาก็จะหายไปแล้วเขาก็จะมาขายคืนให้กับเราในอนาคตมันจะวนๆอยู่อย่างนี้เพื่อนๆนั้นช่วงนี้ราคาลงก็ไม่ต้องกลัวนะฮะ เป็นช่วงที่ดีด้วยซ้ำที่เราจะได้ซื้อหาเสื้อยืดวินเทจในราคาที่ดี นะครับตอนนี้ผมก็ประชาสัมพันธ์เลยแล้วกันใครอยากขายขายเลยครับผมมีเงินต่อให้ผมติดหนี้ต้องกู้บังผมก็ซื้อฮะเพราะว่าตอนนี้ของมันราคาไม่แพงแล้วก็ มันดีอะนะครับยังไงก็ส่งมาขายได้นะครับที่ LINE @offcollector นะครับต่างชาติอาจจะยังไม่ซื้อตอนนี้หรืออาจจะกลับมาซื้ออีกในช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็มีการคาดการณ์กันต่างๆนานาแต่สำหรับผมนะมันก็จะเป็น wave อย่างนี้แหละครับแต่เราแค่รู้ว่าเราจะ action เราจะแสดงตัวออกไปยังไงว่าเราจะขายหรือเราจะซื้อในช่วงนี้เราทำยังไงก็ให้เหมาะกับสถานการณ์ถ้าเป็นผมตอนนี้ผมคิดว่าผมควรจะซื้อเยอะๆก็ใครส่งมาขายเยอะๆนะครับหรือที่มาที่หน้าร้านเปิดแล้วนะฮะตอนนี้ก็มาได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ